สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับมื้อนี้เป็นวันเกิดแอดมินนะครับ พาทุกท่านนั้นมารับชมก่อนเปิดคลิปนะครับผมมื้อนี้มาปล่อยปลาอยู่ที่คำชะโนดนะครับ นี่นำบุญมาฝากกันนะครับมื้อนี้ ก็เป็น ช่วงวันที่หวยออกนะครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับผมเนื่องจากฝนตก มากนะครับผมช่วงนี้น้ำท่วมบริเวณนี้เลยนะครับ ใครมาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆเช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาอวยพรได้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มารับชม สำหรับมื้อนี้นะครับผมมีบอนสีโบราณต่างๆมาหลายกระถางอยู่นะครับ ค่อยๆรับชมไปว่ามักกระถางใดค่อย รับน้องไปเลี้ยงต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้นะครับจะมีคนกดไลค์เยอะนะครับผมบางคลิปเกือบร้อยเลยนะครับเมื่อนี้นะครับผมจะทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีที่เป็น กอราคากลางๆ และเป็นราคาไซส์แม่พันธุ์นะครับนี่ค่อยๆเบิ่งไปนะครับผมมีไซส์แม่พันธุ์หลายกระถางอยู่นะครับ ทางฝั่งนี้นะครับผมมีบอนสีปีกนางฟ้าบอนสีกวนอิม ตระกูลไก่ต่างๆนะครับ นี่มาเริ่มต้นกันที่ราคาเบาๆกันก่อนอย่างเช่นกระถางนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคาเบาๆกันก่อนนะครับอันนี้คือบอนสีแหลมทองนะครับเป็นบอนโบราณตัวหนึ่งที่ลักษณะของเพิ่นจะเป็นเอ่อเมื่อเพิ่นแก่ตัวมานะครับจะเป็นทรงถ้วยนะครับแล้วก็เป็นบอนกาบนะครับ ออกคางใบในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นใบมีแข้งนั่นเองนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับมีอยู่ต้นเดียวนะครับ เป็นบอนที่มีหัวขนาดกลางๆนะครับกระถางนี่จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับ เดี๋ยวขยับราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมท่านใดที่อยากได้บอนสีที่หายากๆอย่างเช่นบอนสีชินบัญชรนะครับกระถางนี่จริงๆแล้วเป็นไส้แม่พันธุ์เป็นบอนที่มีหัวแล้วเด้อครับผมทุกท่านได้ถึงสามต้นเพราะว่ามีหน่องอกขึ้นข้างๆต้นแบบนี้เลยนะครับ สำหรับกระถางนี่นะครับบอนสีชินบัญชรจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับนี่ก็เป็นต้นไส้แม่พันธุ์แล้วนะครับผมเนื่องจากมีการกัดสีแล้วก็เป็นบอนที่มีหัวมีหน่องอกขึ้นรอบๆข้างเลยนะครับอันนี้ก็ท่านใดที่ชอบราคาต้นไซส์แม่พันธุ์ที่ราคาบ่แพงมากนักนะครับผมเนาะไปบำรุงเอาเองเด้อครับผมสักพักเพิ่นก็จะเป็นกอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาชมบอนสีฮกหลงที่ราคาบ่แพงมากนะครับผมกอนี่นะครับเป็นกอธรรมชาติแถมมีหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับกอนี่มีการงอกยอดขึ้นต่อเนื่องแบบนี้นะครับผม นี่งอกยอดขึ้นมาก็เป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับ บอนสีฮกหลงกระถางนี่นะครับ ได้หกต้นใหญ่นะครับ กระถางนี่เป็นต้นใหญ่ไส้แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไม้ใบใหญ่ๆเป็นสีชมพูราคาบ่แพงมากนักกระถางนี่ก็เหมาะเลยนะครับผม มาต่อกันที่เป็นบอนตระกูลฮกหลงนั่นก็คือบอนสีเพชรพันล้านนะครับสำหรับบอนสีเพชรพันล้านนี่จะเป็นบอนที่หายากกว่าบอนสีฮกหลงนะครับแล้วก็เวลาเพิ่นกัดสีนะครับผมจะเป็นเม็ดชมพูกระจายตรงบริเวณหน้าใบแบบนี้นะครับอันนี้เป็นที่มาของชื่อเพิ่นนะครับเป็นชื่อมงคลดีมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับผมได้หน่อเยอะแล้วครับผมทุกท่าน กระถางนี่นะครับมีงอกหน่อขึ้นเพิ่มรวมทั้งหน่อด้วยก็ประมาณสิบต้นเลยนะครับผม บอนสีเพชรพันล้านกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับเป็นต้นที่กัดสีมาสวยแล้วนะครับเป็นไม้มีหัวนะครับผมสำหรับกระถางนี้ มาชมกันต่อที่บอนสีฮกหลงกระถางนี้นะครับสำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี่เป็นต้นค่อนข้างที่จะสูงและก็ใหญ่พอสมควรนะครับความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนเลยนะครับเป็นต้นที่กัดสีชมพูมาแบบนี้เลยนะครับผมกระถางนี่นะครับผมมีอยู่ถึงสิบต้นเลยนะครับ นี่ครับท่านใดที่อยากได้จำนวนต้นหลายๆนะครับอันนี้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ต้นเลยนะครับสำหรับกระถางนี่ บอนสีฮกหลงกระถางนี่เป็นต้นใหญ่ไส้แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับอันนี้ถ้าใครรับคู่กันกับเพชรพันล้าน ไปตั้งคู่กันเพราะว่าเป็นตระกูลเดียวกันเหมาะเลยนะครับผม มาชมกันต่อที่แม่กุสุมานะครับผมตัวนี้เป็นตับผู้ชนะสิบทิศนะครับผม ไอที่มีบอนสอพิญญาแม่จันทาแต่ว่ายังบ่มีบอนตาละแม่กุสุมานะครับผมกระถางนี่นะครับเป็นต้นไส้แม่พันธุ์ใบค่อนข้างที่จะสวยต้นดกต้นหนา ต้นดก ได้หลายต้นนะครับสำหรับกระถางนี้ไปเบิ่งจำนวนต้นของเพิ่นก่อนนะครับ นี่ครับสำหรับกระถางนี่มีการแทงหน่อรอบคางขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับเป็นโกธรรมชาติได้สิบกว่าต้นเลยนะครับผมท่านนี่รอบคางฝั่งนี้ก็มีหน่อเต็มเลยนะครับผม สำหรับบอนสีแม่กุสุมากระถางนี่นะครับเป็นต้นใหญ่ไส้แม่พันธุ์ได้หลายต้นจะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ นี่ใบเพิ่นหนาอันนี้ใบเพิ่นหนาเพราะว่าเลี้ยงนอกตู้นะครับใบแข็งดึ้งเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ แล้วไปชมกันต่อที่ใบใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผมนี่คือบอนสีตระกูลหงส์บอนสีหงเหินนั่นเองนะครับบอนสีหงเหินนี่นะครับผมเป็นต้นที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมใบใหญ่ล้นฝ่ามือเลยนะครับแต่ละใบของเพิ่นนะครับผม เพิ่นจะมีเม็ดแดงๆกระจายบริเวณหน้าใบนะครับมาเบิ่งแต่ละใบของเพิ่นนั่นโอ้ยนะครับผมใหญ่อีดีนะครับผมสำหรับท่านใดที่มักต้นใหญ่ๆนะครับเป็นไส้แม่พันธุ์กระถางนี่ก็สุดยอดอีหลีนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งจำนวนต้นของเพิ่นก่อนนะครับนับรวมหน่อที่งอกขึ้นพร้อมนะครับ ได้ถึงเก้าต้นเลยนะครับผมมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับสำหรับต้นหลักของเพิ่นนะครับแล้วก็เป็นบอนที่มีหัวใหญ่เพราะว่าอายุของเพิ่นปีกว่าแล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับใครชอบใบใหญ่นะครับจะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้ได้ต้นใหญ่ๆไส้แม่พันธุ์ไปเลยนะครับ บอนสีหงเหินกระถางนี่นะครับใหญ่กว่าบอนสีพญาพันวังอีกนะครับขนาดว่าบอนสีพญาพันวังเพิ่นใบใหญ่แล้วต้นนี้นะครับผมใบใหญ่กว่าอีกนะครับ ขยับมาโซนฝั่งนี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ไม้พื้นใบขาวๆนะครับกระถางนี่นะครับผมเพิ่นจะกลายเป็นบอนสีปีกนางฟ้าแล้วนะครับผมเนื่องจากเพิ่นมีใบที่เรียวยาวสะโพกเพิ่นกะฮุบเข่าแล้วนะครับผมนี่ครับเป็นใบที่ผิวดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้จะขายในนามบอนสีปีกนางฟ้าแล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่นมีใบกว้างบัวลายใบประเดนะครับแต่ละใบของเพิ่นนั่นใบผิวแล้วนะครับผมทุกท่านนี่ นี่ครับบางใบอาจจะใบใหญ่ก็จริงนะครับผมแต่ว่าสะโพกเพิ่นบีบเข้าแล้วนะครับผมเป็นแนบเข้าไปกับใบแบบนี้นะครับสำหรับกระถางนี่นะครับใบดกมากๆเลยนะครับผมได้หลายต้นได้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับจำนวนต้นของเพิ่นอัดแน่นไปด้วยหน่อและต้นนะครับผม กระถางนี่นะครับผมได้ประมาณเกือบยี่สิบต้นเลยนะครับผมต้นเยอะมากๆเลยนะครับ นี่คือการงอกของใบเพิ่นนะครับผมจะเป็นลักษณะเหมือนรูปใบหอกแบบนี้เลยนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมกระถางนี่นะครับใบค่อนข้างที่จะดก จะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมกอใหญ่มากๆเลยนะครับกอนี่ มาสลับราคาที่ซอฟๆลงมากันบ้างนะครับผมอย่างเช่นบอนสีไก่ตัวงามนะครับบอนสีไก่ตัวงามนี่นะครับผมจะมีเอกลักษณ์ตรงที่เพิ่นกัดสีเพิ่นจะออกเป็นส้มๆนะครับผมทุกท่านเวลาเพิ่นแก่ตัวมาเพิ่นจะเป็นสีส้มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับบอนสีไก่ตัวงามกระถางนี่นะครับถือว่าเป็นต้นไส้แม่พันธุ์แล้วนะครับผมเนื่องจากมีการกัดสีออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ บอนสีไก่ตัวงามกระถางนี่นะครับเป็นบอนที่มีหัวนะครับนี่นะครับได้สี่ต้นนะครับนี่ครับต้นเพิ่นแนบกันอยู่อีกสองนะครับ บอนสีไก่ตัวงามกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับ มาชมเบิ่งบอนสีที่หลายๆต้น อันนี้จะขายในนามบอนสีกวนอิมนะครับ แต่ว่าบางใบของเพิ่นนะครับผมก็มีการกายบิดผิวไปแบบนี้แล้วนะครับผมทุกท่านนี่ครับท่านใดที่อยากเอาไปแยกออกนะครับผมเนาะไปทำจำนวนกอนี่นะครับแยกออกจากกันเพิ่นก็จะเป็นปีกนางฟ้าอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าจะตั้งประดับคู่กันเพื่อเป็นกรณีศึกษาก็ได้นะครับสำหรับกระถางนี่นะครับท่านใดที่อยากเอาไปทำจำนวนไปขยายนะครับเป็นหัวเยอะมากๆเลยนะครับผมและก็จำนวนต้นเยอะนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งจำนวนต้นของเพิ่นก่อนนะครับ มาเบิ่งลำต้นของเพิ่นนะครับอัดแน่นไปด้วยหน่อนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับท่านใดที่อยากเอาไปแยกเป็นสองกอได้เลยเด้อครับผมทุกท่านเนื่องจากมีจำนวนต้นเยอะมากๆนะครับผมประมาณสามสิบต้นได้นะครับผมสำหรับกระถางนี่ นี่ครับมาเบิ่งฝั่งนี่นะครับกระถางสิบสองนี่เต็มเลยนะครับผม นี่ครับหัวเพิ่นก็แน่นมากๆเลยนะครับเนื่องจากเป็นไม้ที่มีอายุประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับผมทุกท่านกระถางนี่นะครับผมได้จำนวนต้นหลายกว่ากระถางที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับจะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเอาไปตั้งประดับเอากระถางแรกเด้อครับผมเนื่องจากมีใบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และสวยนะครับแต่ท่านใดที่อยากได้ต้นเยอะๆเพื่อไปทำการขยายพันธุ์หรือว่าไปแยกกอนะครับเอากระถางที่สองนี้ไปต่อเด้อครับผมนำเสนอแล้วแต่คนชอบนะครับผม มาชมบอนสีตระกูลไก่กันอีกจักกระถางนะครับผมอันนี้คือบอนสีฮาวายนะครับบอนสีฮาวายนี่เพิ่นจะมีสีสันที่สวยงามนะครับผมทุกท่านเป็นสีเขียว ตัดกับสีชมพูเข้มนะครับนี่ครับสวยมากๆเลยนะครับผมกระถางนี่นะครับได้หลายต้นมากๆเลยนะครับประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับจะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเนื่องจากได้จำนวนต้นหลายนะครับ ในระหว่างที่รอเจ้าของอยู่นี่นะครับผมเพิ่นมีการแทงยอดแล้วก็มีการแทงหน่อขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับผมท่านใดที่อยากได้ที่มีบอนชุดหัวหลายๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไส้แม่พันธุ์แล้วนะครับผม นี่ครับกอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับบอนสีตระกูลไก่กะนำเสนออยู่สองกระถางนะครับสำหรับมื้อนี้กะขอขอบคุณหลายๆนะครับที่มารับชมถึงตรงนี้บางคนบางท่านกะคอมเมนต์มากดไลค์ให้นะครับอันนั้นก็เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับผมว่ามีใครกดไลค์ให้บ้างนะครับผมเนาะแล้วก็ท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับขอให้ท่านนั้นขอให้ท่านนั้นมีความสุขเกี่ยวกับการปลูกบอนสีและก็มื้อนี้นะครับผมเป็นมื้อพิเศษนะครับผมขอให้ให้เฮงๆปังๆเด้อครับผมสวัสดีครับ